ไป ครูซนะครับไปล่องเรือล่องทะเลอะไรคุณติ๊กชีโร่ก็มาร้องเพลงให้ฟัง แต่คุณติ๊กนี่ พิเศษนะคือไม่ค่อยแก่ลงไปเลยนะครับ ส่วนท่านอื่นๆก็เหมือนกันนะครับเป็นคนร่วมยุคร่วมสมัย ผมคิดว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันจะแก่เมื่อเวลามันมาอยู่รวมกัน นะครับเวลาอยู่รวมกันแล้วอาการแก่มันจะออกมาทันทีนะครับถ้าไม่อยู่รวมกันนะครับมันก็กลืนเข้าไปกับคนรุ่นอื่นๆก็ไม่รู้สึกว่าเป็นคนแก่นะครับ ผมเนี่ยก็เป็นคนที่โชคดีเหมือนกันนะคือผมไม่เคยทำงานที่ต้องเกษียณอายุเลยนะครับผมรับราชการเป็นอาจารย์อยู่จน40ปลายๆนะครับผมก็ลาออกนะครับมาทำงานการเมืองนะครับก็ไม่มีเรื่องเกษียณนะครับแล้วก็มีอยู่บางช่วงไปทำงานอยู่มหาวิทยาลัยเอกชนมหาวิทยาลัยราชภัฏ สวนสุนันทานะครับโฆษณาให้เลยแต่ว่าไม่มีเกษียณนะครับเพราะว่าเป็นพนักงานประเภทพิเศษไม่มีเกษียณนะครับแล้วก็ มาเป็นรัฐมนตรีก็ตอนที่ค่อนข้างแก่แล้วคืออายุ60 66ตอนนี้ก็68แล้วนะครับ การที่เรามีงานทำ มีบทบาทอะไรให้ทำนะครับมันลืมเรื่องอายุ ดูเหมือน50ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ จริงๆก็เคยคิดอย่างนั้นนะแต่ว่า3 ปีมานี้เนี่ยมันไปทำบอลลูน3เส้น ปีละเส้นเนี่ย3เส้นทำครบหมดแล้ว ปีละ2เส้น3เส้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วร่างกายเรามีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนี่3เส้นเท่านั้นเองนะครับแต่ผมทำ3ปี ทำไปทั้งหมด8ที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเส้นเนี่ยทำมากกว่า2ที่ นะครับเนี่ยมารู้ตัวว่าแก่ก็ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าไม่เป็นเรื่องนี้แล้วก็ยังไม่รู้สึกว่าแก่ทีนี้เวลาเราเห็นคนแก่เนี่ยเราต้องคิดว่าเราอยากจะแก่แบบไหนนะครับเรื่องคนแก่นี่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะไม่ใช่เป็นเรื่องของคนที่อายุแก่แล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเท่าเขานะครับถ้าเรามีบุญพอนะแต่ถ้าเรามีบุญไม่พอเราก็ไม่ได้เป็นคนแก่ การเป็นคนแก่ได้นี่มันต้องมีบุญ นะอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมทเคยพูดกับอาจารย์ชัยอนันต์สมุทรวณิชนะครับทั้งสองท่านจากไปแล้วนะท่านอาจารย์ชัยอนันต์สมุทรวณิชนี่อายุอ่อนกว่าท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมทนี่สัก 30-40 ขวบได้ ท่านอาจารย์ คึกฤทธิ์ปราโมทนี่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับท่านอาจารย์ชัยอนันต์สมุทรวณิชเป็นศาสตราจารย์อยู่ที่จุฬา ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ก็บอกว่าชัยอนันต์คุณนี่เก่งมาก เก่งไม่แพ้ผมเลยอะไรที่ผมทำได้คุณทำได้หมด มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นที่คุณทำไม่ได้ อาจารย์ชัยนันท์ก็อยากรู้ว่าเป็นอะไรอาจารย์คึกฤทธิ์ก็บอกว่าคุณยังแก่ไม่เป็นคุณไม่เคยแก่ และไม่แน่ใจว่าคุณจะได้แก่หรือเปล่าด้วย ก็อาจารย์ชัยนันท์ก็อยู่มาจนจากไปเมื่ออายุ น่าจะ60ปลายๆนะครับ ก็ อาจารย์คึกฤทธิ์อยู่ได้จนถึง80 กลางๆนะครับ พี่สันติเนี่ยอยู่ได้จนถึง85แล้วถือว่าเป็นบุญนะครับพี่ เป็นบุญท่านอาจารย์สันติมีบุญนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนะครับ ก็อย่าไปภูมิใจในความหนุ่มความสาว ของเรานะครับอย่าไปภูมิใจที่ว่าเรายังไม่แก่นะครับต้องรักษาสุขภาพให้ดี นะครับ